ก็สิได้ไปหาอ้อยเขายังอีกมื้อนี้อ้อยเบิด
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาส่งกำลังใจให้สีดอแบงค์นะครับ ผมก็ นอนติดนะครับ ผมในรอบสองเดือนนะครับ ผมขณะนี้ก็รอ เจ ซี บี นะครับ ผมมาช่วยยก สีดอแบงค์นะครับผม
โอ้จักเขามาหรือบ่มาดนแท้
เดือนนี้เป็นเดือนเมษายนนะวันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้เนาะ
โทรถามเขาเบิ่งเขามาหรือบ่มาดน
วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ผมก่อนหน้านี้ก็นอนติดตั้งแต่วันที่หกหนึ่งรอบแล้วนะครับ
เขามาแล้วบ่รถเขาออกมาแล้วบ่
ผม นะครับก็เอา เจ ซี บี มายกขึ้นรอบแรกนะครับ ผมวันที่หกเมษายนนะครับ ผมไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ผม ก็นอนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรนะครับ ผมน้องก็แข็งแรงดีนะครับ ผมก็ปรับพื้นที่ให้น้องนอนแบบดีๆแล้วนะครับ ก็สงสัย จะ ขี้เกียจนะครับ ผมนะครับ นะนอนตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ ผมตอนนี้ก็เวลา
ไปเฝ้าไป
แปดโมงแล้วนะครับ
หารถเขามาเขา
ผมนอนติดตั้งแต่เมื่อตอนเช้านะครับ ผมตีสี่นะครับ ผมก็ควานลุกมาดูนะครับ มาโยนสับปะรดให้น้องทานนะครับ ก็นะครับน้องก็ไม่ได้ลุกขึ้นนะครับ ผมปกติพ่อควานเดินมาโยนอาหารนะครับ ผมน้องก็จะลุกขึ้นนะครับ เพื่อมากินอาหารนะครับ ผมแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมน้องไม่ได้ลุกขึ้นนะครับ ผมก็เลย มาส่งกำลังใจให้นะครับ ผม นี่ก็รอ เจ ซี บี นะครับ ผมมาช่วยยกนะครับ ไม่ได้ช่วยนะครับ ผมก็เสียคะแนนให้ เจ ซี บี นะครับ ผมถ้าช่วยก็ไม่เสียคะแนนนะครับ <laughs> นะครับ ครับผมสวัสดีควานศรีสุดานะครับผม
สวัสดีครับผม
ครับมันก็มาส่งกำลังใจให้นะครับ ผมก็เราชาวช้างอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันมาก็หลายปีแล้วนะครับ ผมก่อนหน้านี้ก็ หลายๆเชือกนะครับ ผมตั้งแต่โควิดมานี้นะครับ น้องๆก็ นะครับลำบากนะครับ วันนี้นะครับ ก็น้องก็ได้ทานอิ่มนะครับ ผมพ่อควานก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะครับ ผมแต่ด้วยสาเหตุอะไรนี้อ่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ผมใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาให้คำแนะนำได้นะครับ ผมนะครับก็เลี้ยงน้องๆดีที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ผม เพราะว่าน้องจะเป็นแผลกดทับนะครับ ผมถ้านอนนานๆนะครับ ผม ถ้า เจ ซี บี มาเร็วๆก็จะดีนะครับ ผมแต่ว่าได้โทรไปตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงแล้วนะครับ ผมตอนนี้ก็แปดโมงยังไม่มาถึงนะครับ ผมก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมส่วนนั้นพ่อควานนะครับ เดินอยู่ด้านหลังนู้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นแม่ควานนะครับ ผมวันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับ ผมก็กะจะไปทำงานนะครับ ผมแต่ก็ต้องลางานนะครับ ผมเพื่อมาดูแลน้องช้างนะครับ ผมส่งกำลังใจให้น้องช้างนะครับ ผม ก็ฝากกดติดตามนะครับ ผมช่องสีดอแบงค์ด้วยนะครับ ผมนะก็เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ผมนะครับ นะครับ ผมน้องก็ ยกงวงนะครับ น้องก็พยายามจะลุกขึ้นนะครับ ผมแต่ก็ลุกไม่ได้นะครับ ผม ปกติจะทำที่นอนให้น้องหันหัวไปทางโพนดินที่สูงๆตรงนั้นนะครับ ผมแต่น้องนอนท่าไหนอีกก็ นะครับ ผมนอนน้องก็นอนหันหัวลงมาทางนี้นะครับ ผมทำให้การลุกนะครับ ผมหัวต่ำกว่าขานะครับ ผมก็เลย อาจจะเป็นเหตุผลนะครับ ผมที่ทำให้น้องลุกไม่ขึ้นนะครับ ผม ปกติก็ต้องหัวต้องต้องต้องสูงกว่าตัวนะครับ เวลานอนนะครับ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมนะครับสำหรับสีดอแบงค์นะครับ ผมเดี๋ยวก็รอ เจ ซี บี มานะครับ ผมเดี๋ยวพวกเราก็จะถ่ายคลิปให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ผมครับสวัสดีนะครับ